โอเคครับมาอีกสักคลิปหนึ่งเหมือนเดิม เอา แทงลม ไม่ให้ลมหรอกทุกคนมันไปคูเก้า ผมดันกบไว้ แต่มันก็แข็งอยู่หรอก เสร็จไปละเก้าแทงนี้เสร็จก็เลยเลยเก้าไล่ ยาวๆไปเลย หกขึ้นมาเดิมมาพ่วงใส่ยางเดิมลงไม่ได้ เดี๋ยวติด น้ำจึงแล้วเนี่ยมีแต่แท็กโอ้โหพ่อไปได้แต่เกียร์ซ้ำมั้ง สี่เกียร์สี่น้อยเลยแหละ แล้วไปพ่มมาพ่มไปถ้อยสุดเลยนะ ล้อเกียร์ซ้ำหมอเดินหน้านะเกียร์สี่ไปไม่ไหวหรอก กำลังร้อนครับตอนนี้สุพรรณ เนี่ยไปได้สุดจริงๆอะ ขนาดของผมล้อสุดเลยแทบนูนนะ <laughs> ล้อเกียร์ซ้ำ เรียบร้อย เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม นาน เกือบไปเมื่อกี้เกือบไปกูจกดินเลยนะ น่าจะพอแล้วแหละ โอเค สั้นๆพอคลิปนี้ <laughs> โอเคครับผม